เออ
นู่นแฟนเอง
บอกใคร
อืม <laughs> แฟนเองมาเรียก
ไม่เอา ดอก
ใช่ไหม
ไหน
นี่นี่นี่เชอรี่นางนี่เชอรี่ อืม
วันนั้นกินไก่แอล สองสามถ้วย หอยเอ้ย
ย่อยอยู่บ่นาง เย้ ครบทีมครบทีมนี่คนผอมนะนี่คนผอม ครบทีมจ้าครบทีมไม่อยู่บ้านนี้พอดีสร้อยไม่รู้ไปทำอะไรนะสร้อยอ่ะ อ๋อสร้อยสวัสดีค่ะ
กินข้าว
นี่แม่หนึ่ง
มากินข้าวมา
มากินด้วยกันก่อน สวัสดีค่ะ เชิญเชิญทุกคนเชิญนะคะเชิญ เชิญทุกคนกินด้วยกัน แต่ตอนนี้เขาจะกินกันก่อนแล้วเรามัวแต่ลงคลิป นี่นี่นี่เชอรี่นางนี่เชอรี่อืม
วันนั้นกินไก่แอล สองสามถ้วย หอยเอ้ย
ย่อยอยู่บ่นาง เย้ พี่สร้อยได้อะไรมา
หอยหอย
หอยหอย
ที่หยองซื้อสิบแปด
หอยมากินส้มตำด้วยกันนะคะเดี๋ยวหาว่าไม่เรียก อร่อยไหมล่ะดูปลาไม่ใช่ปลาไม่เราบอกพี่ อืม นี่นี่นี่เชอรี่นางนี่เชอรี่อืม
วันนั้นกินไก่แอล สองสามถ้วย หอยเอ้ย
ย่อยอยู่บ่นาง เย้ มากินส้มตำด้วยกันนะคะเดี๋ยวหาว่าไม่เรียก อร่อยไหมล่ะดูปลาไม่ใช่ปลาไม่เราบอกพี่ อืม ถ้าเอาอ่ะป่านนี้ลูกไปเอาแล้ว เป็นห่วงอะไรหยอง
นี่หอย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 เลย
นี่ลง
อองกินตำหูออง
เชิญเชิญเชิญสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แซ่บ ไม่เผ็ด
เมื่อกี้ถ่ายคลิป แล้วมันหายไปไหน ต้องมาลงถ่ายใหม่อีกนี่ อ้วนเผ็ดอะไรขนาดนี้ที่วันนั้นกินเผ็ดกว่านี่อีก หาว่า มาเด้อมาเด้อ creator ทุกทุกคน <laughs> อ้วนกินหมดคนเดียว
ปลาทูก็อร่อย
เชิญเชิญทุกคนเชิญนะคะเชิญ เชิญทุกคนกินด้วยกัน แต่ตอนนี้เขาจะกินกันก่อนแล้วเรามัวแต่ลงคลิป ไปทำอะไรนะหอยหอยอะไรนะหอยเชอรี่
ปลาทูที่สดอร่อย
ใช่ไหม เชิญเชิญทุกคนเชิญนะคะเชิญ เชิญทุกคนกินด้วยกัน แต่ตอนนี้เขาจะกินกันก่อนแล้วเรามัวแต่ลงคลิป นี่นี่นี่เชอรี่นางนี่เชอรี่อืม
วันนั้นกินไก่แอล สองสามถ้วย หอยเอ้ย
ย่อยอยู่บ่นาง เย้ เมื่อกี้ถ่ายคลิป แล้วมันหายไปไหน ต้องมาลงถ่ายใหม่อีกนี่ อ้วนเยเออ ไปต้ม ไปต้ม
ยังรีบไปไหนจ๊ะ
จะรีบไปไหน ถ้าเอาอ่ะป่านนี้ลูกไปเอาแล้ว เป็นห่วงอะไรหยอง
นั่นนี่หอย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 เด้อ
นี่ลง
อองอองกินตำหุงออง
เชิญเชิญเชิญ
เออ เผ็ด
อร่อยไหมนางอร่อยไหม
เผ็ด
เผ็ดมาก
อืม
นี่จะได้ไม่ต้องคิดถึง นี่
เออ เผ็ด
อร่อยไหมนางอร่อยไหม
เผ็ด
เผ็ดมาก
อืม
นี่จะได้ไม่ต้องคิดถึง นี่ เผ็ดอะไรขนาดนี้ที่วันนั้นกินเผ็ดกว่านี่อีก
อืม
หาว่า มาเด้อมาเด้อ creator ทุกทุกคน มากินส้มตำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวหาว่าไม่เรียก
มี
อร่อยไหมล่ะดูปลาไม่ใช่ปลาไหมเราบอกพี่
มีแล้วข้าวสาร
อืม
เดี๋ยวตอนนี้
ก้อยหอยเชอรี่วันนี้
บอแมนเด้ นี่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  <laughs> อันนั้นข้าวต้ม
เฮ้ยเหรอ
ถ้าเอาอ่ะป่านนี้ลูกไปเอาแล้ว เป็นห่วงอะไรหยอง
นั่นนี่หอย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 เด้ออองอองกินตำหุงออง
นี่ลง เชิญเชิญเชิญ
เออ
นู่นแฟนเอง
นะ
บอกใครเรียก
อืม <laughs> แฟนเองมาเรียก
ไม่เอา ดอกนี้
ใช่ไหม
ไหม
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นี่นี่เชอรี่นางนี่เชอรี่
อ่ะ
อืม
โอ้วันนั้นกินไก่แอล
อืม
สองสามถ้วยอ่ะหอยเอ้ย
ย่อยอยู่บ่นาง เย
หอยเชอ้รี่
เขาทำหรือเปล่าวะ เขาส่งเก็บถุงหมดแล้วสิ
มาค่ะมาค่ะ กินด้วยกันนะคะ อร่อย
กิโลเท่าไหร่เนาะ
อ่ะ
อร่อยจริง
อ่ะ
อร่อยจริง
ข้าวขึ้น
ฮะ
ไปทำอะไรนะหอย หอยอะไรนะ หอยเชอรี่
ปลาทูไม่สดอะไร
ใช่ไหม
อืม
หอยหอย หอยเชอรี่ไม่ไม่ไม่
ขึ้นเหรอ
ไม่เอา ไม่เอาข้าวครับไม่เอาครับ
เออไม่คือแต่บอก
แม่มันไม่ได้จานล่ะ
ไม่ไม่เอา พอแล้ว เออ
คุณพ่อจ้า
ไปต้ม
พ่อจ้า
ไปต้ม
จะรีบไปไหนจ๊ะ
อืม
จะรีบไปไหน
อืม
หอยหอย หอยเชอรี่ไม่ไม่ไม่
ขึ้นเหรอ
ไม่เอา ไม่เอาข้าวครับไม่เอาครับ
เออไม่คือแต่บอก
แม่มันไม่ได้จานล่ะ
ไม่ไม่เอา พอแล้ว ครบทีม ครบทีม นี่คนผอมนะ นี่คนผอม ครบทีมจ้า ครบทีม ไม่อยู่บ้านนี้ พอดีสร้อยไม่รู้ไปทำอะไรนะสร้อยอ่ะ อ๋อสร้อย
เออ
นู่นแฟนเอง
นะ
บอกใครเรียก
อืม <laughs> แฟนเองมาเรียก
ไม่เอา ดอกนี้
ใช่ไหม
ไหม
เออเดี๋ยวพอแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวก็กินหมดนะคะ
ใครจะกินหมด ขนาดนี้ใครกินหมด อ้วนกินหมดบ่
หมด
เออ เผ็ด
อร่อยไหมนางอร่อยไหม
เผ็ด
เผ็ดมาก
อืม
นี่จะได้ไม่ต้องคิดถึง นี่
ก้อยหอยเชอรี่วันนี้
บอแมนเด้ นี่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  <laughs> อันนั้นข้าวต้ม
เฮ้ยเหรอ
เอ่อ เดี๋ยวพอแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวก็กินหมดนะคะ
ใครจะกินหมด ขนาดนี้ใครกินหมด อ้วนกินหมดบ่
หมด
ก้อยหอยเชอรี่วันนี้
โมเมนต์เด้ นี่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  <laughs> อันนั้นข้าวต้ม
ไม่รู้เหรอ
เขาทำหรือเปล่าวะ เขาส่งเก็บถุงหมดแล้ว
มาค่ะมาค่ะกินด้วยกันนะคะอร่อย
กิโลเท่าไหร่แล้ว
อร่อยจริงอร่อยจริง
ข้าวขึ้น
ฮะ
เออ
ถุงข้าวจ้า
ไปต้ม
ข้าวจ้า
ไปต้ม
จะรีบไปไหนจ๊ะ
จะรีบไปไหน
อืม
อืม เออ แค่นี้ได้จ้ะเด้อ เผ็ดอะไรขนาดนี้ที่วันนั้นกินเผ็ดกว่านี่อีก
อืม
หาว่า มาเด้อมาเด้อ creator ทุกทุกคน <laughs> อ้วนกินหมดคนเดียว
ปลาทูก็อร่อย
นี่นี่นี่เชอรี่นางนี่เชอรี่ อืม
แต่วันนั้นกินไก่แอล สองสามถ้วยอ่ะหอยอ้อย
ย่อยอยู่บ่นาง เย้
หอยเชอรี่
สวัสดีนะคะ ขอให้ตอนเย็นนี้ทุกคนกินข้าวครอบครัวให้อร่อย เหมือนที่อนงกินอร่อยกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ
จ้า
เออ เผ็ด
อร่อยไหมนางอร่อยไหม
เผ็ด
เผ็ดมาก
อืม
นี่จะได้ไม่ต้องคิดถึง นี่
ก้อยหอยเชอรี่วัน
โมเมนต์เด้ นี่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  <laughs> อันนั้นข้าวต้ม
ไม่รู้เหรอ
แซ่บ ไม่เผ็ดไม่
เมื่อกี้ถ่ายคลิป แล้วมันหายไปไหน ต้องมาลงถ่ายใหม่อีกนี่
อืม
อ้วนยังไปทำอะไรนะหอย หอยอะไรนะ หอยเชอรี่
ปลาทูนี่สดอร่อย
ใช่ไหม
อืม
มากินส้มตำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวหาว่าไม่เรียก อร่อยไหมล่ะดูปลาไม่ใช่ปลาไม่เราบอกพี่
มีแล้วข้าวสาร
อืม
เดี๋ยวตอนนี้
เผ็ดอะไรขนาดนี้ที่วันนั้นกินเผ็ดกว่านี่อีก
อืม
หาว่า มาเด้อมาเด้อ creator ทุกทุกคน อืม
น้อง
เออ แค่นี้ได้จ้ะเด้อ ไปทำอะไรนะหอย หอยอะไรนะ หอยเชอรี่
ปลาทูนี่สดอร่อย
ใช่ไหม
อืม
แกงปลากูกิน
เผ็ด
นี่ปลาปลากินเกือบหมดแล้วนะนี่
เก็บเลยตัวหนึ่ง
ฮะ มีตั้งสี่ตัว มากินส้มตำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวหาว่าไม่เรียก อร่อยไหมล่ะดูปลาไม่ใช่ปลาไม่เราบอกพี่
มีแล้วข้าวสาร
อืม
เดี๋ยวตอนนี้
ครบทีม ครบทีม นี่คนผอมนะนี่คนผอม ครบทีมจ้า ครบทีม ไม่อยู่บ้านนี้ พอดีสร้อยไม่รู้ไปทำอะไรนะสร้อยอ่ะ อ๋อสร้อย
เออ
นู่นแฟนเอง
บอกใคร
อืม <laughs> แฟนเองมาเรียก
ไม่เอา ดอก
ใช่ไหม
ไหม
เออเดี๋ยวพอแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวก็กินหมดนะคะ
ใครจะกินหมด ขนาดนี้ใครกินหมดอ้วนกินหมดบ่
หมด
เออเดี๋ยวพอแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวก็กินหมดนะคะ
ใครจะกินหมด ขนาดนี้ใครกินหมดอ้วนกินหมดบ่
หมด
เชิญเชิญทุกคนเชิญนะคะเชิญ เชิญทุกคนกินด้วยกัน แต่ตอนนี้เขาจะกินกันก่อนแล้วเรามัวแต่ลงคลิป เชิญเชิญทุกคนเชิญนะคะเชิญ เชิญทุกคนกินด้วยกัน แต่ตอนนี้เขาจะกินกันก่อนแล้วเรามัวแต่ลงคลิป แกงปลากูกิน
โอเค
นี่ปลาปลากินเกือบหมดแล้วนะนี่
เก็บเลยตัวหนึ่ง
ฮะ มีตั้งสี่ตัวสวัสดีค่ะ เผ็ดอะไรขนาดนี้ที่วันนั้นกินเผ็ดกว่านี่อีก หาว่า มาเด้อมาเด้อ creator ทุกทุกคน